AJ Solar Cell สวัสดีครับ หลังจากเมื่อวาน ได้พูดถึงเรื่องของการ คำนวณหา ประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์ไปแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึง การคำนวณระบบโซลาร์เซลล์จริงๆนะครับ ย้อนไปเมื่อวานนิดนึงก็คือ คลิปก่อนหน้า เป็นการคำนวณ หาประสิทธิภาพ ของอินเวอร์เตอร์ ว่าที่เขาเขียน สามพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์ จริงๆแล้วค่า efficiency สูงสุดมันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเราควรใช้งานมันที่สูงสุดเท่าไหร่ก็คือค่า efficiency peak เนี่ยครับประสิทธิภาพสูงสุด นะครับ เราก็จะได้รู้ว่าอินเวอร์เตอร์เรารองรับ นะครับรองรับการใช้งาน ที่สูงสุดเท่าไหร่แล้วควรจะใช้เท่าไหร่ สำหรับวันนี้ จะมาพูดถึงการคำนวณระบบ โซลาร์เซลล์กันจริงๆนะครับ ซึ่งวันนี้จะมาเป็นการคำนวณระบบ Off Grid Standalone หรือเรียกว่า Off Grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีการ ขนานไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาในระบบนะครับ ก็จะเป็นการ ใช้แบตเตอรี่ในระบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ การคำนวณระบบจริงๆแล้วนะครับ มันจะต้องคำนวณจาก อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าของเรา ที่ใช้ในแต่ละวัน เราก็ list รายการออกมานะครับ อย่างในตัวอย่างผมยกตัวอย่างสิบรายการนะครับ ทีวีตู้เย็นเครื่องซักผ้าอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ ตัวนี้มันเป็นโปรแกรมเลยนะครับผมทำเป็นโปรแกรม Excel เพื่อที่จะคำนวณ ค่าต่างๆออกมาโดยโดยใส่สูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ ยกตัวอย่าง เรามีทีวีนะครับ มีทีวีเราก็ต้องไปหาให้ได้ว่าทีวีของเรานะ มันมีจำนวนกี่เครื่องนะครับ กินไฟอยู่ที่เครื่องละกี่กี่วัตต์นะครับ ใส่สูตรก็เป็นวัตต์รวมออกมา ชั่วโมงรวมทั้งชั่วโมงในการเปิดทีวีอย่างในตัวอย่างผม ใส่ไปห้าชั่วโมง ในแต่ละวันนะครับเปิดใช้งานที่ห้าชั่วโมง วัตต์ วัตต์คูณชั่วโมง ออกมาเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ นะครับ อันนี้คือวัตต์รวมนะ วัตต์รวมทั้งหมดเลยนะครับ ไล่ไป ทีวี หลอดไฟมีกี่หลอด หลอดละกี่วัตต์ เปิดวันละกี่ชั่วโมง อันนี้เราก็กรอกตัวเลขไปตามนี้นะครับ ซึ่งค่ามันจะเปลี่ยนของมันเอง สมมติผมยกตัวอย่าง หลอดไฟเราโอเคอะ อาจจะไม่ใช่ สิบหก วัตต์ นะครับ อาจจะเป็น สิบ วัตต์ สิบ วัตต์ มีจำนวน ห้า หลอด เปิดวันละ สี่ ชั่วโมง อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเอง อ่า ค่ามันก็จะเปลี่ยนไปเองให้อัตโนมัติ เพราะว่าใส่สูตรไว้ให้แล้ว อ่ะ ทีนี้เมื่อเรา เมื่อเรา list รายการเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราออกมาแล้วเนี่ย มันเรามาดูค่ารวมตรงนี้ครับ ค่ารวมในแต่ละอย่าง รวม กินไฟทั้งหมดไปกี่วัตต์ นะครับแต่อันนี้คือรวมวัตต์ก่อน อุปกรณ์ มีกี่ตัว แต่ที่สำคัญก็คืออ่าตัวสีเขียวนี่นะครับ ตัวสีเขียว ตัวสีเขียวซึ่งมันจะบอก วัตต์รวมก่อน อ่าวัตต์รวมก่อน วัตต์รวมอาจจะ หกพันหกร้อย กว่า แล้วเราจะหาอินเวอร์เตอร์เท่าไหร่ล่ะมาใช้กับระบบเนี้ย นะครับ อ่าแน่นอนล่ะ พฤติกรรมการใช้งานมันไม่ได้หมายความว่า เราเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย ทุกตัวพร้อมกันหมด นะครับ บางตัวบางอย่างเราอาจจะปิดไป อย่างเช่นหลอดไฟแน่นอน เราเปิดเฉพาะกลางคืนนะครับ อ่าแอร์เราอาจจะเปิดเฉพาะตอนนอน อ่า เราก็อาจจะลบพวกนี้ออกไปด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นบางที วัตต์รวมมัน หกพัน กว่าก็จริงนะครับ เราสามารถใช้อินเวอร์เตอร์ สามพัน วัตต์ก็ได้ หรือ ห้าพัน วัตต์ก็ได้นะครับ ห้า เค สาม เค ก็ได้ ขึ้นอยู่กับว่าเราตัดออกไปแล้วเนี่ย เราพยายามหาว่า เราเปิดอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย วันไหนที่เปิดมากที่สุด เปิดรวมกันแล้วมันได้ออกมาเป็นกี่วัตต์ อินเวอร์เตอร์เราก็ต้องเผื่อ นะครับ อย่างในกรณีสมมติเราอาจจะไปใช้อินเวอร์เตอร์ ห้า เค ก็ได้นะครับ อันนี้คือวัตต์รวม แต่มันไม่ได้เปิดทั้งหมด นะครับ อ่า อันนี้คือหนึ่งละ เราได้วิธีการเลือกใช้อินเวอร์เตอร์แล้วว่าจะใช้กี่วัตต์ สอง มาดูวัตต์รวม อันนี้คือในทั้งวันเลยนะที่เราใช้ ซึ่งอาจจะมีบางตัวบางอย่าง นะครับ เช่นเครื่องซักผ้าเนี่ยเราไม่ได้ซักทุกวัน ชั่วโมงการใช้งานเนี่ยผมเลยใส่ไป ศูนย์จุดห้า ซึ่งบางทีอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะซักผ้าแค่สองครั้งหรือสามครั้งอย่างเงี้ยครับ กระติกน้ำร้อนเนี่ยเราไม่ได้เสียบทั้งวัน เสียบวันละนิดวันละหน่อยชงกาแฟเสร็จเราก็ถอดหม้อหุงข้าวอย่างเงี้ยครับ หม้อหุงข้าว นะครับ ขวาสุดมันมันจะเป็นวัตต์ จำนวนวัตต์รวมนะครับ มาคูณกับชั่วโมง ออกมาเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยหกสิบสอง วัตต์ อ่าเราจะเอาตัวเนี้ยไปคำนวณละทีเนี้ย โดยยกมาไว้ตรงนี้นะครับยกมาไว้ตรงนี้ อ่าใส่สีให้มันหน่อยนะครับ อันนี้คือวัตต์รวม เราจะมาคำนวณหาแบตเตอรี่กันนะครับทีนี้คำนวณหาขนาดของแบตเตอรี่เรารู้แล้วว่าวันหนึ่งเนี่ยเราใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดเนี่ย เราไม่ได้คำนวณเป็นแอมป์เราจะคำนวณเป็นวัตต์ก่อน นะครับพอเราได้วัตต์รวม นะครับ มันจะโยงไปถึงเรื่องแบตเตอรี่ว่า ไอ้วัตต์รวมตรงเนี้ยที่เราดึงไปใช้เนี่ยเรียกว่า discharge ออกไปเนี่ย โดยสเปคแล้วแบตเตอรี่ค่า ดี โอ ดี เนี่ย เขาให้ discharge อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น ค่าตรงเนี้ยสีเหลืองเนี่ย มันคือที่เราดึงไปใช้แบตเตอรี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเราจะหา เราจะคำนวณหาแบตเตอรี่ทั้งลูกที่มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะเท่าไหร่ เราก็ เอา ศูนย์จุดแปด ไปทำการคูณนะครับ เอาวัตต์รวมคูณด้วย ศูนย์จุดแปด นะครับ มันก็จะออกมาเป็น โทษทีเอาไปหารนะครับ เอาวัตต์รวมที่เราใช้งานหารด้วย ศูนย์จุดแปด หารออกมาได้ สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ อ่าหน่วยตรงนี้มันเป็นวัตต์นะครับ หน่วยตรงนี้มันเป็นวัตต์ต่อชั่วโมงนะครับ นะครับตัวเลข ศูนย์จุดแปด ก็คือตรงเนี้ยคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ครับเราจะหาว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันมันอยู่ที่เท่าไหร่ อ่าทีนี้เราได้แล้ว เราได้วัตต์รวมที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วจริงๆ ที่ที่แบตเราจะต้องมี มีวัตต์รวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณเท่านี้ ทีนี้เรามาดู แบตเตอรี่โมดูลที่เราใช้งานสมมุตินะครับว่าเราใช้แบต เป็นระบบ สี่สิบแปด โวลต์ นะครับ สี่สิบแปด โวลต์ ใช้ ขนาดความจุแอมป์ที่ สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์ นะครับ เราจะต้องมาหาค่า นะครับหาค่า วัตต์รวมเดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง อ่าเราใช้แบต โมดูลละ สี่สิบแปด แอมป์รวมที่ สองร้อยสามสิบสี่ เราจะต้องเอาค่า มาหาวัตต์ของ แบตเตอรี่ของเราซะก่อนนะครับ ก็โดยเอา เอาโวลต์คูณแอมป์นะครับเอาโวลต์คูณแอมป์ ก็จะออกมาเป็นวัตต์รวมของแบตเตอรี่นะครับวัตต์ต่อชั่วโมง คูณออกมาแล้ว ได้ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสอง นะครับ อันนี้ต่อหนึ่งโมดูลนะครับ ทีนี้เราย้อนกลับไปดูนิดนึงว่าวัตต์รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เราใช้งาน มันอยู่ที่เท่านี้ นะครับ สองหมื่นสามพัน เราจะมาคำนวณว่า ไอ้วัตต์วัตต์รวมแบตเตอรี่ของเราเนี่ยอยู่ที่เท่านี้ หมื่นเอ็ดเนี่ย เราจะต้องใช้มันกี่ลูก ก็ ตั้งด้วยตั้งด้วยวัตต์รวม หารด้วยวัตต์ของแบตเตอรี่ในระบบที่เราใช้ก็คือชุดนี้ นะครับ หารออกมาแล้วได้ที่ สองจุดหนึ่ง ก็หมายความว่า จะต้องใช้แบตเตอรี่ชุด สี่สิบแปด โวลต์ขนาดความจุแอมป์สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์เนี่ย สองชุดนะครับ สองชุดกว่าๆอ่ามันแค่ สองจุดหนึ่ง เราก็ใช้แค่ สองโมดูลแล้วก็มาขนานกัน นะครับ ยกตัวอย่างสมมุติว่าเราไม่ใช้ระบบ สี่สิบแปด เราเปลี่ยนไปใช้เป็นระบบ ยี่สิบสี่ นะครับ ยี่สิบสี่ เราก็กรอกตัวเลขไปเลยครับ ยี่สิบสี่ โวลต์ แบต เอ็น เอ็ม ซี ขนาด หนึ่งร้อยสิบหก แอมป์ เป็นต้นนะครับอ่า นะครับถ้าเราใช้ระบบ ยี่สิบสี่ แล้วแบตเรามี ความจุแอมป์เนี่ย หนึ่งร้อยสิบหก แอมป์ เราจะต้องใช้กี่โมดูล นะครับเนี่ย ในสูตรมันหารออกมาให้เรียบร้อยเราจะต้องใช้ถึง แปดจุดสี่เจ็ด โมดูลก็ ก็อยู่ประมาณ แปด โมดูล นะครับ อ่าก็ต้องใช้อยู่ประมาณ แปด โมดูลเป็นอย่างน้อยนะ นะครับ ถึงจะเพียงพอนะครับคือไอ้จุดห้าเนี่ย มันใช้ไม่ได้เราอาจจะต้องเพิ่มปริมาณความจุแบตจาก จากเท่านี้หนึ่งร้อยสิบหกเนี่ย เพื่อที่จะให้มันอยู่ในแถวแถวแปดโมดูลเป๊ะๆเนี่ยครับอาจจะสมมุติว่า ถ้ามันมีในท้องตลาดนะครับ อาเช่นหนึ่งร้อยยี่สิบลองใส่ไปดูเห็นไหมครับค่ามันจะลดลง จำนวนโมดูลตรงนี้มันจะลดลง ถ้ามีหนึ่งร้อยสามสิบอ่ะ เห็นไหมครับอ่าเราใช้สักสมมุติว่าในท้องตลาดมันมี อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า อย่างเงี้ยครับเป็นต้น เราก็จะได้รู้ว่าเราควรจะใช้แบต ระบบ ถ้าเราจะใช้ระบบเท่าไหร่ก็กรอกไปเลยในที่นี้ผมใช้ระบบ สี่สิบแปด แบตเตอรี่ขนาด สองร้อยสามสิบสี่ แอมป์ ใช้อยู่ที่ประมาณ สอง โมดูล ขนานกัน นะครับ อ่ะ มาดูทีนี้มาดู ด้านล่างก็จะมาดูเป็น คำนวณหาแผงและทีนี้คำนวณหาแผง จำนวนวัตต์ยกมาจากไหนนะครับ ก็ยกมาจากตรงนี้ที่เราใช้งาน นี่คือวัตต์ รวมของแบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในวันหนึ่ง เราคำนวณหาชั่วโมงแดดก็คือ ห้า ชั่วโมงนะครับ ห้า ชั่วโมง ซึ่ง หารกันออกมาแล้วนะครับ ห้า ชั่วโมงเนี่ย มันได้มาที่ สี่พันเจ็ดร้อยสิบหก วัตต์นะครับ ต่อหนึ่งชั่วโมงที่เราจะต้องหาให้มันได้นะครับ เราก็ต้องมาดูขนาดแผงโซลาร์เซลล์ของเราว่าเราจะใช้ที่เท่าไหร่ ในที่นี้ยกตัวอย่าง ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็เอา ก็เอาวัตต์ตรงเนี้ยครับ มาหารจำนวนแผง อ่า มาหารจำนวนวัตต์ของแผง มันออกมาที่ แปดจุดหก แผง นะครับ เราก็ใช้ไปที่ เก้า แผง เพราะว่าบางทีเรื่องของแผงโซลาร์เซลล์เนี่ย มันอาจจะต้องมีการหักค่าสูญเสียนะครับ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเราหาแผงตัวนี้ไม่ได้ล่ะ เราไปได้ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ก็กรอกไปปุ๊บ เห็นไหมครับ มันจะต้องใช้ สิบ แผงครึ่ง อ่า ก็ตีไปใช้ สิบเอ็ด แผง อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราไปได้แผงละ สี่ร้อยหกสิบ เห็นไหมครับ ค่ามันจะเปลี่ยนให้เอง มันเป็นสูตรให้อยู่แล้วนะครับ อ่า ส่วน ค่าไฟของ อุปกรณ์ไฟฟ้าแต่ละตัวนะครับ จำนวนวัตต์ ต่างๆนะครับ อาจจะอ้างอิงมาจากตรงนี้นะครับ ก็คือ อ่า เราจะต้องไปหาวัตต์ของเครื่องใช้ไฟฟ้าเราจริงๆว่า ในแต่ละตัวเนี่ย มันมีกำลังไฟอยู่ที่กี่วัตต์นะครับ นะครับ แล้วก็เอามากรอกตามตารางเนี้ยครับ อ่า อันนี้เป็นการคำนวณ แบบเบื้องต้นนะครับ แบบเบื้องต้นคร่าวๆ เราก็จะได้รู้ หนึ่งเลย เราใช้ไฟ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อยู่ที่เท่าไหร่ใน ในแต่ละวัน อ่า สอง พอเรารู้แล้วเราก็จะสามารถเลือกขนาดของอินเวอร์เตอร์นะครับ ขนาดของอินเวอร์เตอร์ได้ถูกต้อง อ่า และก็เลือก ขนาดของแบตเตอรี่ที่เหมาะสมในระบบ ให้มันสัมพันธ์กับการใช้งาน อ่า ใช้งาน ตรงนี้ก็คือคิดเป็นแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แบต ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องเป็นที่เท่าไหร่ และใช้กี่ลูกถึงจะเพียงพอนะครับ ตามตัวอย่างเนี้ยใช้ไฟค่อนข้างเยอะนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเยอะเลย และในอนาคตเผลอๆก็อาจจะมีเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้า อ่า แต่ถ้าย้อนกลับไปคลิปเมื่อวานนะครับ เราเราพูดถึงของเรื่องประสิทธิภาพของอินเวอร์เตอร์นะครับว่ามันรองรับสูงสุดที่เท่าไหร่ เวลาเราดึงกระแสปล่อยออกจากแบตเตอรี่มากสุดเนี่ยมันรองรับที่เท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเค วันนี้ก็น่าจะเห็นภาพกันบ้างขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ขึ้นมาบ้างนะครับว่าการคำนวณระบบโซลาร์เซลล์ย้ำว่าอันนี้มันเป็นระบบแบบ off grid ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ stand alone โดยไม่มีสายส่งการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม AJ Solar Cell สวัสดีครับ